สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้ก็ ข้าวสวยร้อนๆปลาส้มปลาเค็มทอด ปลาส้มแม่น้ำโขง แล้วก็ปลาเค็มเนี่ย ข้าวสวยฮ้อนๆหัวหอมซอยมาเด้อ กินด้วยกัน กินก่อนไม่รอแล้วนะ เวลากินปลาเค็มทอดกับปลาส้มทอดมันจะเจริญอาหารเลยนี่ อืม อ๋อคุณนาย เจบ้านโท <laughs> คุณสิริพงษ์ มาเด้อกินข้าวน้ำกันมาเด้อ ฝนตกข้างนอกอย่างแรง มากินด้วยกัน <laughs> ช่วงนี้ก็เราก็อยู่ในบ้านเนาะ ทำงานในบ้าน ฝนก็ตกถนนก็ทำใหม่อีก บ้านโท บ้านนวลเดี๋ยวก็ตามด้วยบ้านหนองแคน ปรับถนนใหม่จ้ะ สวยๆ แต่ขี่รถเก๋งสวยๆนะ อืม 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 เดี๋ยวยังกินข้าวแรงเนาะทั้งคุณ คุณนายสิริพงษ์ ได้อะไรกินข้าวแรง อืม อืม ก้างติดคอเลยนี่ งาน <coughs> อันนี้ป้านี่กลางหลายดีเนี่ย ก็ผมไม่งามอ่ะ อืม กินกินต้องระวังนะคะ ค่อยเจอไปแล้วนะเนี่ย <coughs> ทำไงก้างจะออกจากคอน่ะ ก้างที่คอ น้ำตาไหลเลยค่ะ ท่านผู้ชม ก้างติดคอโอ๊ย เป็นลมเลย ห้องไห้ก่อนก้างติดคอ เห็นบอก กินปลาส้ม แม่น้ำโขงไปแล้วก็คุยไป ป้าหวยป้าแม่น้ำนี่ก้างมันหลาย ร้องไห้เลย <laughs> กางสินบักใหญ่หนึ่งโอ้โห ระวังนะคะ เออ ก้างติดคอออกแล้ว โอ้โห น้ำตาไหลเลยก้างติดคอ อุ้ยมีใครชมบ้างเนาะ สวัสดีทุกๆคน ก้างออกจากคอแล้วเมื่อกี้คุยไปก้างติดคอ <laughs> อืม กินข้าวไปคุยไปนอกจากจะได้ผัวแก่แล้วก็ก้างติดคอค่ะ <laughs> เออน้ำหูน้ำตาออกค่ะ ไม่ตายหรอกเนาะแค่นี้เออใส่แว่นเข้าไป กินต่อได้เลย ตูน ช่างตูน นครปฐมทางนู้นฝนตกหรือเปล่า กินข้าวด้วยกันจ้า มาเด้อ เอานิ้วล้วงออกเลยหุ้ยออกไปแล้วค่ะเรียบร้อย <coughs> กินเบาๆมันก็ไม่อร่อย <laughs> ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ปลาแม่น้ำโขงเบิ่งน่ะ ก้างเบิ่งติล่ะ กินอร่อยเกิน ก้างมาล่มเลยเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะก้างติดคอ ดีไม่ลงหลอดลมนะคะเฮ้ยเนี่ย เนี่ยปลาแม่น้ำโขงจริงนะ แม่ค้าเขา เคยแล้วเหมือนกันสันโอ้ ข้าวก็ร้อนๆปลาส้มอีกทอดอีก มันแซ่บ มันหยุดไม่ได้นะคะ มันหยุดบ่ได้มันหยุดบ่ได้ อืม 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 เนื้อกินกับหัวหอม อร่อยค่ะ อืม อืม ลูกสตอด้วยนะ อืม อร่อย มีทั้งปลาเค็มปลาส้มเลยค่ะ เวลาทอดเนี่ยกินมันกับสีแห้งไงเด้อ <laughs> อืม ทางตูนแน่เลยกินข้าวเนาะทางนู้น อืม อืม ผสม ต้องสำรวจก้างก่อนเดี๋ยวก่อน ก้างก้างยานก้าง แล้วก็ใส่หัวหอม ใส่หอมซอยเนาะ ข้าวคำ อืม อืม แซ่บอีหลีเด้อ ต้องระวังนะคะ ก้างค่ะ ปลาห้วยปลาแม่น้ำเนี่ยก้างหลายอ่ะ อยากกินปลาวาฬเนาะ ส้มปลาวาฬส้มปลาโลมามันเป็นยังไงวะ เอาปลาวาฬเอาปลาวาฬมาเฮ็ดปลาส้มนะ สิมีวาสนาได้กินบ่จะเป็นยังไง เนี่ย อืม แซ่บอ่ะ มีใครเคยกินบ้างอ่ะปลาส้มปลาโลมา ส้มปลาวาฬ เนี่ยอันนี้ก็ส้มปลา ก็ตักหอมซอย ข้าวเนาะ กินไป อืม อร่อย ส้มปลาวาฬเหรอคุณตูน จะกินส้มปลาวาฬเหรอคะ <laughs> จะแซ่บเหมือนคนกินหรือเปล่านะ คนกินก็จะเป็นแกงจืดนะคะ คนกินนี่กินไม่ไม่อร่อยนะคะ กินแล้วน่าเบื่อ <laughs> ไม่ค่อยมีลีลานะ <laughs> อืม ก้างก้าง อืมก้างเหรอ เอาปลาเค็มชุบไข่ด้วยนะเป็นตะกินเหมือนอย่างนี้ ก็จะเหลืองอร่ามเหมือนทองคำค่ะ ไม่ต้องเป็นเศรษฐีก็ได้กินทองคำนะคะ อืม คุณผู้ชม ดูสิ เนื้อปลาเค็ม ปลาทู มันกับบริเข้มเกินนะเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดไม่เค็มเกินนะคะ ถ้าเอาไปห่อใบตองแล้วก็เอาไปย่างนิดนึงเนาะ ปลาเค็มอะกลิ่นหอมมาก ข้าวห่อยๆ อืม หัวหอมหอมสด ตัด อืม กลิ่นก็ขึ้นจมูกเลย อืม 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 อร่อยแซ่บ ข้าวบดเลยได้นี่ <laughs> ข้าวหมดแล้วค่ะ แล้วก็กินเนื้อปลา อร่อย อืม อืม อืมครับ อืม คลิปนี้อิ่มหลายหมูจ้ะ <laughs> คลิปกินปลาเค็ม ปลาส้ม แม่น้ำโขง กับข้าวสวยร้อนๆ ก็คงจบเพียงแค่นี้เนาะท่านผู้ชมฝาก กดไลค์กดติดตาม ช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ด้วยเด้อ ช่องน้องใหม่เด้อค่ะ ฝากติดตามน้ำแน่ ชิมช็อปแชทแชร์ก็จะมีช่วงรายการ ไปนู่นไปนี่มาลงให้ดูเรื่อยๆเนาะไงก็ฝากกดฝากติดตาม ไทยบ้านบันเทิงโชว์ ผู้สาวศรีสะเกษน้ำในเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ